มันตัดเส้นโน้นเส้นนี้นะมันยังไม่ทำมันกำลังทำ
สวัสดีค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ
อืม
เขากำลังทำ
นี่ค่ะ เราก็จะไปตามหา
รู้ว่าเส้นทางน่ะตัดบ้านนาอ้อย
ลุงพลนะคะ
ตัดบ้านนาอ้อยใส่ตรงโน้นตรงนี้
ไม่รู้ว่าคุณลุงอยู่ที่ไหนนะคะ
แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันตัดตรงไหนหรอกได้ยินแต่เขาพูดว่าเขากำลังทำ
จะ เดินทางไปกับคุณมานานะคะ แม่ฮันนี่
ไอตอนที่ปี
แม่ดา แล้วก็พี่เขียวนะคะ
64นะไปนะ
อืม
ไปค่ะ
แล้วก็
ฟังแม่ฮันนี่พูดไปเนาะ
ปี46เอ้ยไม่ใช่ ปี64 เนาะเออใช่ใช่
ยืมก่อนเด้อคุณลุงมานา
ปี64แล้วก็กลับมา ตอนนี้พศเท่าไหร่
นี่นะคะ เราก็อยู่ที่ใกล้ถึง
67 แล้วบ่
โอ้แม่
สกลแล้วนะคะ
แม่
ตามหาคุณลุงนะคะ
46 ปี46กลับมาปี64
อืม
มันก็เกือบ20
นี่ค่ะ
ปีนะ
อืม
มันมานานอยู่นะ
ไปด้วยกันนะคะสองสามสาวนะคะ
อ๋อไปอยู่กรุงเทพนานเนาะ
นานจนจำไม่ได้จำถนนหนทางที่อยู่ที่สกลนี้ไม่ได้
นี่นะคะใกล้แล้วใกล้จะถึ
อืม
งสกลนครแล้วนะคะ
จริงๆนะ เขาพ่อหอมบอกว่าอะไรคนสกลไม่รู้ท่านทางสกลว่าจริงไม่รู้จริง
มาเด้อมาเด้
เพราะว่ามัน
ถ้าไปนานก็
ไป
อตามหา
ไม่รู้หรอกเนาะ
นานไปนานเกิน
คุณลุงคุณป้าด้วยกันนะคะยังไม่รู้นะคะ
อย่าว่าไม่รู้
ว่าอยู่ที่ไหนเนาะเพราะยังไม่เคยไปนะคะยังไม่เคยไปนะคะแต่ตอนนี้ก็
ไม่รู้เลยแหละจนทุกวันนี้เข้าเข้าออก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 เข้าเข้าก็ค่อยรู้นั่นน่ะ
จะไปแล้วเดินทาง
จะรอพี่เขียวก่อนเนาะ
ออก กกอกแล้ว
นะอย่า
โอ
นะคะ
น้อย้โพส
ยอยากจะไปซื้อแต่ลอตเตอรี่
นี่ไงเพื่อนเนี่ยเพื่อนที่ทำงานอยู่บิ๊กซีด้วยกัน
ยืมแล้วเด้อนี่
อืม
เนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยเขายังอยู่
ยืมก่อนเด้อนี่
เขายังทำงานอยู่
เออครับผม
อืม
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เขายังทำอยู่แต่ฉันออก
ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะมาเด้อ
ในบริษัทนี่แหละ แต่เขายังทำอยู่
มาถึงแล
อืม
แต่ฉันออก้แล้วเนี่ย
วนะคะ ถึง
ฉันขี้เกียจทำ
ตอนนี้ยังไม่รู้จุดหมายนะคะ
เหนื่อยสิ
ว่าคุณลุงคุณป้าอยู่
เยอะเหนื่อย
ห่างไกลเสียงตำรวจมากเลย
ที่ไหนนะคะตามหาลุงป้านะคะ
โบเขาเล่นกัน
อืม
ไฟสดไฟสดเขา
ว่า
ถ่ายคลิป TikTok นะ
มาค่ะมาค่ะ
อืม
ยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึงนะคะ
เขาถ่ายคลิป TikTok
ตอนนี้
เอาอย่าง
ก็ลง
ถ่ายคลิป
ไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ถ่ายคลิป TikTok
อืม
ถ้าเคลียร์อันนี้นะ
มาเด้อมาเด้อ
ขายทองขายทอง ตา
ตามหาคุณลุงคุณป้านะคะ ไป
บึง
<laughs> ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนว่าจะถึงหรือเปล่านะคะ
TikTok TikTok
ตอนนี้เวลาก็
TikTok มาจอบบึงลูกนะ
อืม
นี่มันเป็น TikTok นะ
อยู่ที่นี่กันนะคะ ยังไม่ถึงนะคะ ยัง ไปกับรถคุณลุงมานานะคะ มีพี่เขียวนั่งหน้าแล้วก็มี
โอ้ไอ้ลูกสาวมันฟังเพลง
แม่ดา แม่ฮันนี่นะคะ แม่บุญทินนะคะ ไปด้วยกันนะคะ
ร้องเพลงโพโพโพกระดิกขาเฉย
ไปค่ะไปค่ะ ไปตามหาคุณลุงคุณป้านะคะ
อันที่นอนมันก็ตุ๊กตาไว้
เออช่วยกันจะไว้เพิ่นคิดว่าอันนี้
ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนเนาะ ไปค่ะไปค่ะ
พ่อเราคิดว่าลูกนอน
เดินทางเดินทางนะคะ
แท้จริงลูกหลักเล่นโทรศัพท์
มาแล้วมาแล้วค่ะ พี่เขียวก็กำลังเดินทางมานะคะ
พ่อนะคิดว่าลูกน่ะนอน เนี่ยเข้ามากวาดถูห้องแล้วบ่กล้ามาถูกวาด เพราะว่ายันลูกตื่นเพิ่นว่า
อืม
<laughs> ที่ใดลูกมัน
มาค่ะมาค่ะ FC ไปตามหาคุณลุงคุณป้าด้วยกันนะคะวันนี้ไปเปิดหูเปิดตานะคะไป
โอ้น้อยนะ
ไม่รู้ว่าจะถึงไหนเนาะไปกับคุณลุงมานานะคะเราก็จะไป
โอ้ ย TikTok
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะถึงสกลแล้วนะคะ
ที่เตาเบิ่งมันกับหมูเนี่ยเนาะมันสั้นเนาะ
แต่ยังไม่ถึงนะคะที่หมายปลายทางนะคะมาเด้อมาเด้อ
มันนั่นข้าวเดียว
FC ไปตามหาลุงพลด้วยกันนะคะไปให้กำลังใจนะคะ
มันเบิ่งข้าวเดียวมันก็จบนะ
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะเราก็จะตามไปทุกที่นะคะถ้ามีโอกาสเนาะ
ดิ กิจกรรมอันนี้นะเนี่ย กิจกรรมในเบิ่งนะฮะ นักแท้เนี่ยแม่นบ่ธรรมดา
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะมาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะมาเด้อใครจะไป ตามหาลุงพลป้าแตนด้วยกันเนาะ ค่ะยูทูบเบอร์ก็จะไปหลายช่องนะคะวันนี้ไม่รู้ว่าจะถึงประมาณกี่โมงนะคะ จ้าขอบคุณมากๆค่ะมาด้วยกันนะคะแม่ๆนะคะ อยู่ในรถอยู่นะคะตอนนี้ยังไม่ได้ลงจากรถนะคะ มาแล้วโซเฟอร์มาแล้วนะคะโซเฟอร์มี คุณมานาสตอรี่นะคะไปด้วยกันนะคะ
ยายสมอน ไปอันมาอันพักสัมพักเจ้าค่ะอยู่สิได้ก็เห็นเมื่อคืนน่ะก็ยาก คอยขอแน่คอยขอแน่ค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกำลัง
ก็แน่ เอาไปหิ้วไปตั้งไว้ค่ะเอาไปหาเปิดเอา
ยังไม่ถึงที่หมายนะคะไปอยู่ที่ไหนอีกแล้ว
เอาข้าวเอาปลาส่งมาคืนก็เอาไปชุดนั่นแหละทางนี้ก็คือ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์มาเด้อมาเด้อไปตามหาคุณลุงคุณป้ากันเนาะ
ได้
วันนี้หยุดไปหาเห็ดวันหนึ่งเนาะ
ได้ก็ขอ
<laughs> พรุ่งนี้ก็ไปหาเห็ดเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้ก็ไปจอดบนเฮือนนะ
แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้เห็ดคงออกเยอะนะคะ มาค่ะมาค่ะไปตามหาวันนี้
โอ้ สรุปแล้วเหรอ
จะไปถึงที่หมายปลายทางบ่นอ
แต่เด็กน้อยบรรณาการ
ค่ะยังไม่รู้เลยนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะบ้าน
เจนี่แล้วเป็นแม่ต่อไป
ของ คุณลุงคุณป้านะคะ
<laughs>
เราก็ยังไม่เคยไปนะคะไม่ว่าเขาจะพาไปที่ไหนนะคะจะไปนะคะ
แม่แม่ปากจัดนะแม่ก็ได้
ไปกับคุณมานาสตอรี่นะคะแม่ดากกอกแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
พอแล้วเนาะ ที่ไปทางใดก็ยังยากน้ำลูกน้ำเต้านั่นแล้วก็ได้หาข้าวให้ลูกให้เต้ากิน
แม่ฮันนี่สีกกอกนะคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเติมไลค์ให้กำลังใจนะคะแม่บุญถินจะออกเดินทางแล้วนะคะตอนนี้ถึง สกลแล้วนะคะแต่ยังไม่รู้ว่า ไปถึงที่ไหนนะคะตลาดก็ ไม่ได้ขายของวันนี้ขายเห็ดไปแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็จะไปเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ
ขายเห็ด
ได้ขายแล้ว
อ้าวอ้าวเลยแม่มัน
วันนี้
ซื้อแล้วก็หามตรงตู้กดเงินไป
ไปค่ะออกเดินทาง ไปแล้
มื้ออื่นเอารถมาซื้อ
บ่มี
วนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล
ลอตเตอรี่เด้อ เห็นบ่
อ้ย่าเว้าอย่าขัดลาบ
วออกเดินทางออกเดินทาง
บ่แม่นบ่ได้
มันเสี่ยงเงิน
คอยไล่ชุดคอยทำคลิปอยู่
ขายบ่ได้ขาย
จ้ะ
ไป
เอาบ่ได้ว่าเจ้าว่านี่
ไป ไป
คนสิไปโชคดีเนาะ
ออกเดินทางออกเดินทางออกเดินทางแล้วนะคะ
มันก็ถือว่าโชคดีก็หา ลุงก็
ไปด้วยกันหลายคนอยู่นะคะ
ร่วม คิ ดดีๆไปตัว
ค่ะสาธุสาธุ
เออ
ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
สาธุถูกอีหยังก็ได้ว่าแต่ถูก น้อยว่าหลาย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่นะคะ
เอื้อยก็ถือว่า
แล้วก็จะเดินทางอ้าวท้องฟ้าวันนี้
เออโชคดี
สวยแจ่มใสมากเลยนะคะแดดร้อนร้อนนะคะ
เอื้อยก็เลย คิดดีๆก็ว่า
แดดแดดแดดนะคะไปไปไปค่ะไปพักผ่อนสักวันเนาะ
ฮัลโหล ไม่ว่าง ไม่ว่างอยู่
โอ้
ขอบคุณนะ
บนรถไม่
นี่เด็ตู้กูมี
คะขอบคุณมากๆค่ะ
ว่างอยู่บนรถโอเค
มาเด้อมาเด้อเดินทางไปด้วยกันนะคะ
เออ <laughs> เออ จอยเลย <laughs> จอย
ถึงสกลแล้วนะคะ
หน้าเหมือนกันเนาะเบอร์
หน้าเหมือน
ถึงสกล
ที่
กัน
แล้วนะคะยัง
ต้องการบ่มีจัก
ไปเรื่อยๆนะคะคุณมานาพาไปไหนไปทุกที่นะคะ
หน้าจอยเลยนะ ไม่ว่าง
เราก็จะตามไปนะคะ ไปตามหาฝั่งฝันของเรานะคะ ไม่รู้ว่าเวลาไหน
โอ้
จะถึงนะคะฝั่งฝันนะคะ
ตั้งหัวข้อนะ
มาค่ะมาค่ะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ ยังไม่ถึงที่หมายค่ะ โอ้ท้องฟ้าทำไมสวยแท
โอ้โทรหารถเด้อ
ห้าจับอ้อก ห้าจุกโอ้ยกูก็โทร
สวยงามมาก
กินข้าว
บอกว่า
เลยนะคะ ท้องฟ้านะคะบรรยากาศนะคะเห็ดออกค่ะวันนี้
นะ ข้าวกินเรียบ
เห็ดคงจะออกเยอะเนาะ
โทรหาอยู่
ไปแล้วไปแล้วออกเดินทางนะคะ
เดี๋ยว
ท้องฟ้า
ว่าจะไปรถเสียนี่ก็
ปุยแบบเหมือนปุยนุ่นเลยนะคะ มีค่ะท้องฟ้างามมากเลยนะ
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อไปตามหาใครก็ไม่รู้นะคะ มาด้วยกันค่ะ มานั่งรถไปด้วยกันนะคะ
ไปแค่นี้ละ ตั้งหัวข้อก็ได้
เชิญค่ะใครจะไปนะคะ
อ่าน
ตามหาคุณลุงคุณป้า มาเด้อมาเด้อมาด้วยกันนะ
ตั้งหัวข้อได้ทำนั่นละจะตั้งใหม่นะ
โอ้โห
จะจ้างเขา
บรรยากาศนะคะ
เดี๋ยว
แดดคงร้อนมากเลยนะคะ วันนี้คงจะฝนไม่ตกนะคะ
โอ้ยนะ
จ้า ขอบคุณนะคะมาด้วยกันนะคะแม่
ผ่อนเสียงตรงไหนวะผ่อนเสียง
อิ่มแล้ว
บุญถิ่นก
ลายนะ
บ่ขนมอีกแล้ว
กอกนะคะไปตามหา ไข่นอคลิปนี้
มีหลายเด้อยามหิว
ผ่อนเสียง
นะคะ
น้ำเบิ่งอยู่ในรถ
หาเสียงมันอยู่ตรงไหน
ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ดูคลิปดู โฆษณาให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ